แบ่งเป็น4อย่างนะแต่ว่าพี่ตัดเรื่อง cost ออกนะเพราะว่า cost เดี๋ยวต้องไปดูที่ตะวันนะครับพี่เลือกเป็น model function นะครับแล้วก็เป็น structural เรื่องเหมาะสมไหมแล้วก็เรื่อง presentation นะ ต้องบอกว่า ทุกคนทำมาก็โอเคนะก็คือถ้ายังเรียนอยู่มาได้ขนาดนี้พี่ว่าเก่งแล้วแหละ บางคนเมื่อสมัยก่อนเนี่ยยังทำไม่ได้เท่านี้เลยนะครับแต่ถ้าในชีวิตจริงเนี่ยเวลา เราอยากได้งานเนี่ยที่จะบอกคำเนี่ย คำว่า winner take all มันไม่มีใครที่จะสร้างตึกหลังนี้โดยที่จะจ้างวิศวกรออกแบบโครงสร้างสองคนหรือสองบริษัทยกเว้นเป็นโครงการใหญ่ๆไอ้อย่างที่เราทำเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะจ้างแค่คนเดียว ทีเนี้ยเขาจะรู้ได้ไงว่าเราเก่งไม่เก่ง รู้ได้อย่าง สองอย่างหนึ่ง reference สองคือ present ที่เราทำจำไว้นะ winner take all อาชีพเราเป็นอาชีพต้องแข่งขันกันนะครับทีนี้ เวลาเรา present เสร็จเนี่ยเอาในชีวิตจริงนะ เขาก็จะเรียกไป technical review อีกประมาณรอบหนึ่ง นะครับทีมที่จะเรียกไป technical review นะมี3ทีม ทีมแรกยิงมา ยิงกลับ ทีมที่สอง ความอดทน ทีมที่สาม โอยาซึมิ ถ้าเป็นที่ที่จะเรียกสามทีมนี้คำถามว่าทำไมถามว่าทำไมนะ หนึ่ง present ที่ชอบ present ที่ดูดีนะครับสองก็คือการเลือกโครงสร้างที่เหมาะสม อันนี้บอกเลยนะว่าตัดเรื่องเงินออกไปนะการเลือกโครงสร้างที่เหมาะสม present โครงสร้างแล้วโมเดลมันก็เหมือนกันแหละเพราะมันดิ้นไม่ออกแต่ สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าจะให้คนไหนชนะนะ ที่ให้กลุ่มแรก ยิงมา เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเป็นกลุ่มเดียวที่พูดถึงนี้ ความได้เปรียบเชิงกลของอาคาร เห็นไหมออก
นี่ครับ
พี่เลยนะไม่เคยเขียนออกเลย สมมติเราทำราคากัน จริงๆจริงๆวิศวกรโครงสร้างครับ กับสถาปนิกบางประเทศเขาก็เป็นคนเดียวกัน เวลาเราทำคอว บวกเสาอะ สมมตินะอยู่ตรงนี้ ถ้ามันอยู่ตรงนี้ตรงเดียวมันก็จะมีเสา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 อย่างเงี้ย คือมันก็จะไม่ symmetry มันก็จะรับแรงได้ไปทุกทิศทุกทาง โดยเฉพาะที่เป็นอาคารยาวๆแบบนี้ นึกออกใช่ไหมเวลาเราทำคอวสถาปนิกเก่งๆเนี่ยเขาก็จะทำคอวสองฝั่ง ให้มัน symmetry ถูกไหม แต่จริงๆแล้วมันจะอยู่ยังไงนะเขาจะเอาค่า moment inertia ของทั้งหมดเนี่ยมาคิดแล้วให้ center ของอาคารเนี่ยมันไม่มีสุด กลุ่มแรกเป็นกลุ่มเดียวที่คิดว่าที่ถ้าเขา ทำแบบนี้ปุ๊บได้เปรียบ เชิงกฎใช่ไหมได้เปรียบเชิงกฎนะ เราก็จะทำให้อาคารนี้ขยับขึ้น นะครับซึ่งเดี๋ยวไปทำงานเนี่ยก็จะรู้เองว่ามัน ช่วยเรื่องโครงสร้างได้เยอะว่าทำให้มันขยับและเหมาะสม นะครับ ของคอมเมนต์ที่ก็ขออีกเรื่องหนึ่ง กฎหมาย ทุกคนแทบจะผิดหมดเลยก็คือ live load ของหลังคาถ้าเป็นคสลต้อง100นะ ผมไปลองดูกฎกระทรวงครับ
ผมกำหนดให้ไปเอง
เอาละเอาแล้วไม่เป็นไร <laughs> งั้นไม่เป็นไรแล้วกันแล้วก็ที่จะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ โค้ดคือสิ่งที่แย่ที่สุดที่ยอมรับได้ นะครับโค้ดไม่ใช่ทุกอย่างแต่โค้ดคือสิ่งที่แย่ที่สุดที่ยอมรับได้ถ้าเราทำแล้วดีกว่าเหมาะสมกว่า ก็ไม่ผิดนะครับ จำไว้เลยนะวันนี้พี่สอนไป สองเรื่องนะหนึ่ง winner take all สองก็คือโค้ดคือสิ่งที่แย่ที่สุดที่ยอมรับได้ นะครับก็ของพี่น่าจะมีแค่นี้แหละก็ เห็นแล้วก็ชอบใจนะคิดว่า ถ้าทำได้ขนาดนี้นะ เงินเดือน 25,000 up จ้ะ20,000น้อยไปนะเมื่อกี้นี้นะ โอเคขอบคุณครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวตัว ตารางคะแนนนะครับเดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนนิดนึงพอดีสูตรรู้สึกสูตรจะผิดอยู่ แล้วเดี๋ยวพี่ส่งลิงก์ให้ดูอีกทีหนึ่งว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่กัน นะครับ สำหรับของพี่ มีจะถ่ายรูปอะไรใช่ไหมครับ ถ่ายรูปปะถ่ายรูปรวมไหม เอาแต่ละทีมใช่ไหม